สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องช่วงเวลาและการศึกษาประวัติศาสตร์ การศึกษาประวัติศาสตร์นะคะคือการเรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของผู้คนที่ผ่านมาแล้วเช่นประวัติส่วนตัวเราประวัติครอบครัวเราหรือประวัติชุมชนนั่นเอง การศึกษาประวัติศาสตร์คือจะทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเกิดความภาคภูมิใจและสามารถนำข้อคิดที่ได้มาปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้นได้นั่นเอง สำหรับแหล่งข้อมูลที่เราจะสามารถสืบค้นประวัติศาสตร์ได้ แหล่งหนึ่งแหล่งข้อมูลที่เป็นบุคคลเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ 2. แหล่งข้อมูลที่เป็นสถานที่เช่นบ้านโรงเรียนวัดพิพิธภัณฑ์ 3. แหล่งข้อมูลที่เป็นเอกสารทางราชการเช่นสูติบัตรทะเบียนบ้านบัตรประชาชน 4. แหล่งข้อมูลที่เป็นบันทึกของบุคคลเช่นการบันทึกประจำวันว่าวันนี้ฉันทำอะไรบ้างกินข้าวตอนไหน และ การบันทึกการเดินทาง ต่อไปนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 7 วิชาประวัติศาสตร์นะคะ โดยหัวข้อทำข้อที่ 2 เลยนะคะก็คือ ตั้งคำถามเกี่ยวกับตนเองในเรื่องที่ผ่านมาแล้ว 5 ข้อโดยไม่ต้องตอบคำถามตัวอย่างเช่นทำไมฉันถึงชื่อณเดชน์ข้อ 2 ฉันเกิดที่ไหนข้อ 3 ฉันย้ายมาอยู่บ้านในปัจจุบันนี้เมื่อไร ข้อ 4 ฉันเข้าเรียนชั้นอนุบาลที่ 1 เมื่อปีใดข้อ 5 ฉันฉีดวัคซีนครั้งแรกเมื่อไร ไปลองทำกันดูนะคะเด็กๆเรายังอยู่ที่แบบฝึกหัดหน้า 7 อยู่นะคะโจทย์ถามว่าจากกิจกรรมข้อ 2 บอกแหล่งข้อมูลที่สืบค้นคำตอบของคำถามและวิธีสืบค้นข้อมูลแล้วบันทึกผลลงในตาราง ตัวอย่างก็คือ ข้อที่ 2 ข้อ 1 เราเขียนตั้งคำถามว่าทำไมฉันจึงชื่อณเดชน์แหล่งข้อมูลของคำถามนี้ก็คือพ่อแม่นั่นเองและวิธีสืบค้นเราสืบค้นอย่างไรก็คือการสอบถามผู้ปกครองพ่อแม่เรานั่นเองนะคะ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วกันข้อ 2 ฉันเกิดที่ไหน แหล่งข้อมูลก็คือสูติบัตรวิธีสืบค้นก็คือเราไปอ่านเอานั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นการศึกษา เรื่องช่วงเวลา ช่วงเวลาคืออะไรไปดูกันเลย ช่วงเวลานะคะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเรา ในสมัยก่อน คนเรารู้จักช่วงเวลาเพียงกลางวันและกลางคืน ต่อมาเมื่อชีวิตประจำวันของคนเรามีความสลับซับซ้อนมากขึ้น จึงมีการกำหนดช่วงเวลาต่างๆเพิ่มขึ้นมากด้วย การแบ่งช่วงเวลาใน1วันนะคะ ใน1วันแบ่งเป็นหลายช่วงเวลา คำบอกช่วงเวลาทำให้เราลำดับเรื่องราวได้ชัดเจน ได้แก่ เช้า สาย เที่ยง บ่าย เย็น หัวค่ำ ดึก ค่ะ และรูปนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการแสดงช่วงเวลา ในตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนหัวค่ำ ตอนดึกนั่นเอง ใน1วันนะคะจะแบ่งเป็นกลางวันและกลางคืน คำที่ใช้บอกช่วงเวลากลางวัน เช่น เช้า เที่ยง เย็น คำที่ใช้บอกช่วงเวลากลางคืน เช่น หัวค่ำและดึกนั่นเอง แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 9 นะคะ แต่งประโยคโดยใช้คำว่าตอนเช้า วันนี้ ตอนเย็น มา2ประโยค ข้อ 1 ยกตัวอย่างนะคะ ฉันดื่มนมในตอนเช้า ข้อ 2 ในตอนเช้าฉันตื่นนอนเป็นเวลา6โมงเช้าเป็นประจำ ข้อ 3 วันนี้พ่อแม่พาฉันไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย ข้อ 4 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ข้อ 5 ฉันรดน้ำต้นไม้ในเวลาตอนเย็น ข้อ 6 ตอนเย็นฉันดูการ์ตูนโดราเอมอน สำหรับแบบฝึกหัดข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพกิจกรรมที่ปฏิบัติในตอนเช้าและตอนเย็น แล้วเขียนคำอธิบายสั้นๆนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาก็คือรูปเด็กน้อยกำลังตื่นนอนตอนเช้า คุณครูก็เลยเขียนคำอธิบายว่าตอนเช้าฉันตื่นนอนเวลา6นาฬิกา อีกรูปหนึ่งนะคะ เด็กน้อยกำลังนั่งพับผ้า คุณครูก็เลยเขียนคำอธิบายว่าตอนเย็นฉันพับผ้าช่วยแม่ แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 11 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียน1วัน โดยใช้คำบอกช่วงเวลาประกอบให้ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น เช้าวันนี้ตื่นนอนและเก็บที่นอน ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวไปโรงเรียน ตอนเที่ยงรับประทานอาหารกลางวันเล่นกับเพื่อน ตอนเย็นอาบน้ำรับประทานอาหารเย็นทำการบ้าน แปรงฟันและเข้านอน วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องช่วงเวลาและการศึกษาประวัติศาสตร์ เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ